นี่นี่พี่น้องนี่นี่ปลาขาวก็มีปลาเข็ง ปลา
มีหมดคูปลาปลากระเด้อ
เออปลาคอลอกปลากระเดิด
ปลาเค็งอะไรโตอยู่
ปลาซิว โอ้ในการในการพี่น้อง <laughs> ขึ้นจอเลข <laughs> กำลังจะไปอีกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม มาผู้เดียว อ้าวเขาปะติ่งไปสิเหรอ
เขาไปติ้งอยู่คลองนั้นมีมีบ่
กล้องเหรอ
คลองนี้
ก็ยังมีเห็นเพอ แล้วว่าการขี้กายก็ไม่รู้
มันเข้าไปคลองนั้นบ่
มา มาคอมมึงไหน
คลอง
มีเห็นไหน
ของของในอยู่
คนเหว
อืม
นะเหวท่อมละมาท่อมมาลงนะเหวฮะ
เห็นบ่วะ
อือนะเหวฮะคมลงสองคน
อืม สงสัยเข้าไปคลองนั้นกูมาทั้งนั้นน่ะบ่เห็นเพ้อ
บ่ มีเห็นเพิ่มบ่
กู <laughs> กูก็มาลาดเขาคือเดียวแอ
อ๋อ บ่มานั่นเขาคือเดียวบ่
เออปากนักก็มาลาดเขาคือเดียวมันหาไม่เห็นเพ้อ
อ๋อมีเห็น
อ่ะ ลองขี่มอเตอร์ไซค์ไปเบิ่งเอา
มองเลยอ้อมอ้อมมึงนี้บ่
เออออมมานี้ไปเข้า เด้อนองนะเด้อ
น้องเหรอโดซะอันที่เขาพูดไม่บ่
อืมเด้อนอง
บ่
น้องกกตะเว้นนะ
มีหัวจัก
ทางนี้เป็นสระทางนี้เป็นคลอง
โอ้
ขึ้นมาน้อยนึงมันสิเป็นคลอง
บ่
มันสิมีทางเข้าไปอยินนกกตะเว้นนะ
คนตะเวนเหรอบ่
อืม
เขาซ่อนได้
เออเขาซ่อนเขามาซ่อนคลองนั้นล่ะนะ
เขามาซ่อน เขามาซ่อน
เออเออ
เออเออเออ
ได้ได้เขาบอก
บ่อืมเขามาซ่อน
อืม
เขามาซ่อนเมื่อกี้ได้เป่าดอทบ่เมื่อกี้นี้
แต่เขารับ
บ่เขาลอกบ่
เออ
อืม นี่มีแต่ปลาซิวเนาะ
แต่เขาน้อยหันเดียวนะปลาฮะ
ปลาขาวน้อยเนาะ นั่นเหรอ
เนี่ย
โอ้ปลาขาวน้อยเนาะ
อะไรฮะ
โอ
อืม้
ได้ปลาขาวทุ่มละมาเนาะ
เออ
โอ้ปลาขาวน้อย
มันเถิงแล้วล่ะ มันไปเยอะทุกคนเลย
ปลาขาวน้อย
เออ
โอ้มันนั้นหาเขาก็ได้อยู่ได้ปลาซิวปลาเสือหัวหลายหลาย
อืมความเทิงแล้วบ่
คอยมา ก็นี่แหล้วคอยมาแล้วนี่แล้ว
จะมาในนี่สิ
เออมาที่นี่แล้ว
นั่นสิ
อืมคอยมาแล้วมาเมื่อเขาผ้าฮะเมื่อวันเสาร์มั้ง
ค่อยมาแล้ว ค่อยมาจะสิเลย เออมู
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้วันนี้มาอีกคลองหนึ่งครับผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับคลองนี้ไม่รู้เรียกว่าคลองอะไร คลองใหญ่มากเลยนะครับนี่ครับแม่แม่ป้าป้า แม่แม่ป้าป้าเพิ่งกำลังมาซ่อนครับผม เพิ่งไม่ได้ร่อนทองเด้อเพิ่งกำลังซ่อนกบศพกำลังซ่อนปลา แถวนี้ถ้ามีทองก็ดีนะเพื่อให้ทองหล่นมาสักเส้นสองเส้นเนาะ คือราคา <laughs> มันดีมีมันมีมีทองเนาะ นี่ครับพี่น้องกล้อง จะเข้าคุดปีเลิศเนาะเมน้ำน้ำปลาเนาะ กล้องอันนี้ กล้องเยอะพอสมควรยันนี่ กล้องเยอะเยอะ จะเข้าคุดตอนเลอ เมนบ่ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเขาจะทำเป็น ก็จะทำเป็นเอ่อเป็นร่องน้ำขึ้นมาครับผม ร่องน้ำขึ้นมาแล้วก็ให้ปลานั้นปีนขึ้นมาครับผม พอปีนขึ้นมาปุ๊บแล้วปลาก็จะหล่นตรงหลุมนี้นะครับ ก็ก็หล่นหล่นหล่นตรงหลุมนี้นะครับ ผม เนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหลุมดักปลาเนาะเขาเรียกว่าหลุมดักปลานะครับท่านผู้ชมครับ หลุมดักปลานะครับ อันนี้ก็แม่แม่ป้าป้านะครับ ผมแม่แม่ป้าป้ากำลังกำลังน้องๆก็มีด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่เฉพาะมีเฉพาะแม่แม่ป้าป้าน้องๆน้องๆก็มีด้วยนะครับกำลังกำกำลังซ่อนครับผมกำลังซ่อนกำลังซ่อนตะพ้นก็อยู่สี่ห้าคนตะพ้นก็ดี
เลย
อันที่อันเจ้าไปคนนั้นแล้วสี่ห้าคน
นี่ลำให้อีแอปข้าวเลย
มีได้มีลำอยู่ไหนลำอยู่สี่ห้าคนเออเฮกับเพอโบกำลังมากำลังลงกำลังกำลังลงนะฮะแล้วก็อ่าแล้วก็แล้วก็เป๋แล้วก็ท่านบึงทวายอีกสองเป็นห้าอยู่พ้นฮะห้าห้าคนพ้นเร็วห้าคนพระจะพ้นก็ดีแต่พี่ก็แต่พี่ก็หกคนแต่พี่ก็ดีแต่พี่ก็หกคน เอ้าเจ็ดเนาะมีเมนหกเนาะเจ็ดคนเจ็ดคน โอ้มันก็ไม่เห็นจักรยานจอดจอดมาเมืองเหลอไม่เห็น
กระทางเด้รักไฟฟ้า
ลักไก่พาผู้พระเจ้าวัดตะพูโอ้แล้วก็ย้างมาพี
ไปใส่แล้วก็
โอ้ก็ยังงงอยู่ก็มอเตอร์ไซค์นำเอ้ยทองเอ้ยทองเราหากินมาไปตาให้เป็นตาจะไปทานมาล่าอยู่ดอกไปที่เราก็ได้อันนั้นได้เขาแถวเล่าฮะหมานหมานเอ้ยทองหมานเอ้ยทองพระโขยุ้มยุ้มอยู่พี่น้องเอ้ยมันโหยุ้มยุ้มอยู่โอ้ยจะอ่อนตอนไปเก็บ โอ้ยเรามานเถอะเด้อเอ้ยทองฮะมานแท้วันนี้มีซ่อนอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้เอาจะรุ่งมายกยอนะครับเด้อมีหอยอยู่บ่ป่ามีอยู่เนาะหอยก็มีปลาก็มีโย่ระวังเด้อค่อยไปงานงมหอยเด้อ <laughs> ค่อยไปงานงมหอยเด้อตรงนี้มีทางทางเดินด้วยครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้มีทางเดินด้วยนะครับ คลองไม่รู้ก็ขุดตอนไหนครับตั้งแต่เกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นนะคลองนี้นะครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตรงนี้มันมีคลองด้วยนะครับ
แห่ก็มีได้ผู้ท้องผู้
มองเหรอทางพ้นมีอยู่เนาะ
แห่
ตึกเหเนาะตึกเหก็คือทอดเหนะครับท่านผู้ชมครับ ทอดเห อืมมากันหลายท่านนะครับผมเจ็ดท่านนะครับอย่างนี้ไม่เหงาแน่นอนนะครับผม
นอน
แน่นอนไม่มีเหงา
แล้วเละแล้วหายแล้วหน้าหาเงิน
อืมอยู่ทางหาอยู่หากินแบบนี้ก็ดี หาอยู่หากิน อืม นี่ครับพี่น้องมีป่าป่ามายิบมายี่ มีป่ามายิบมายี่มีกุ้ง
ข้าวหน้า
อันนี้เขาผ่าหรือเปล่าเนาะ
หาเลย
อ๋อผ่าเรียบร้อยเนาะ อ๋อ
มันหลัง
โอ้เสียดายมีหัวจักเขาผ่าเมื่อเลิกกันมาสวนกุลโมน
วันอาทิตย์นั่นแหละ
บ่ เอาอ๋อมองนั้นนำมองนี้นำเนาะ อ๋อ อ๋อวันอาทิตย์อยู่พ้น วันอาทิตย์อยู่อันไอ
วันเสาร์
วันเสาร์วันเสาร์ที่เขาพาที่เขาไปภาคนู้นฮะ
วันเสาร์ได้เนาะ
วันเสาร์วันเสาร์ วันอาทิตย์ผัดเข้าไป
น้องคลาย
นอนตลาดนอนตลาดขโมนคนลายจนอุ้ย นองโลงจักมาผ้ามาแล้วนองโลงนี่คือละม้อน นองโลงอันเดอเดออันได้ทางเขามากอยู่เนาะ ก็อันซะโลงเนาะ
เพราะว่าสิผ้าอยู่แต่น้ำยังร้าย
น้ำยังลามันเลิกเนาะ
ของหนูเนาะ
เออขันข่าวผ้าสุขละม้อนเพราะว่ามันติดทางนั่นนะ
วันเสาร์นี่ ลองเลยล่ะ
เออสาธุสการผ่านเร็วๆเด้อผู้ค้าก็อย่าไปอย่าไปจับปูจับปลานํผู้ค้ากันดิ <laughs> เบาคือ
หลาย เริ่มหน้าหาไปรับปาก
<laughs> เอาตอนอย่างน้อยคอยหากินเก่งกันทำทำทำไอ้น้องนกบ้างนะน้องนกเนาะ
บ๊อบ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 
เออ ตอนอย่างน้อยเราค่อยไปหากินเก่งเด้อโคตรกระปูโคตรโคตรจิล้อโคตรปีเลอหาไม่พี่เพื่อท้อ โอ้ตอนอย่างน้อยหาตอนตอนอย่างน้อยหา
เห็นแล้วไปเชื่อ
ไปตึกไปตึกจะลงนี่กาเมื่อเมื่อขันข้ามนกเนาะ ย่านเดี๋ยวกับเขานกนี่แหล้ว <laughs> มองกูสูจะมาแซงกู สูจะมาเจอกูร้ายมันละเนี่ยมันมันละทับจะลงกู <laughs> โอ้ยตอนอย่างน้อยค่ะมันละโมดแต่เจ โอ้ยค่อยระเบิดมือ
หากันหลายเนาะ
หาหลายหั่นแหละก็ยังน้อยฮะ คนตกมันมือก็มีได้ย่านคอยหา เออ มน มนหามน มนหามนตอนยังน้อยค่อยละจองโลกตึกตึกตึกปุ๋ยอีเมกดไปซะเลยค่อยไปเมด ล่าผ้าไปหาอัน เจ้าเจ้ามาท่านอยู่บ่อีเมกดเนาะ มีท่านเนาะ
ที่ของเด้ออันนี้ เยอะโวยเด้อเนาะ
อืมโถใต้
น้ำยศหลาย
เมนเพลงข้อนี่น้ำก็ดี ตอนอย่างน้อยตอนนี้มันกับเพลงกลางคานนี่ละตอนนี้ก็ <laughs> เออแต่ก้าวผ่านน้ำมันก็สะอาดน้ำ น้ำสะอาดน้ำน้ำใส วันผ่านไปไม่มียาสมัยนั้นผัด สมัยนั้นมันมีมียาเดี๋ยวนี้ไปโอ้เป็นแต่ยามีแต่ยาผ่านพวกเลิกมีแต่ยา หาปูหาปลากระยานยันยา ยานยากระปูกระเปอก็ดี มีกระเปอนะพี่น้องเด้อมีแม้แต่มีแต่กระปูเด้อ อืม มีแต่กระเปอ อ้าวที่ไหนว่ามาเดี๋ยวสี่คนน่ะลัดเลยเด้อมายังมาอีสานยังเป็นเจ็ดเนาะ เออ มีนัดเดียวไว้หรือว่าเนาะมาแค่สี่หรือว่ากี่แรก นี่ครับพี่น้อง น้อง น้องนุ่งก็มีคุณพี่ก็มีนะครับผมคุณป้าก็มีนะครับหาอยู่หากิน คุณยายก็มี คุณยายแต่ผมเรียกว่าป้าเท่านั้นแหละครับเพราะว่าเรียกว่าป้า สมัยก่อนก็เรียก สมัยก่อนก็เรียกว่าคุณน้าคุณอาเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นคุณป้า ก็กลายเป็นคุณป้าแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ไปกำลังจะสุด กำลังจะสุดกำลังจะสุดไอ้สุดคลองแล้วนะครับ กำลังจะสุดคลองแล้ว กำลังจะสุดคลองแล้วนะครับ เกือบสุดคลองแล้วนะครับ เกือบสุดคลองแล้ว เครื่องมายางบ้าดิ เครื่องมายางบ้า เหมือนเถา เหมือนเถาหมากยางครับพี่น้อง เหมือนเถาหมากยางเลยเถาหมากยางก็เป็นผักนะครับ เป็น เป็นผักนะครับ เป็นผักนะครับเป็นกินเป็นผักได้นะครับ แม่นบอกป้าติ๋ม เครื่องมายางบ้านนี้
จักแม่นอยู่บ่
จะคือเลยเนาะ
ถามเขาได้รู้จักบ่รู้จัก
โอ้โหจักเครื่องเครื่องมายางเนาะ มันเป็นผักนะปลาเนาะ เป็นผักกินกับลาบ กินกับลาบแต่ถ้าลูกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกโตขึ้นมานี่อร่อยครับผมต้องลูกสุกลูกเหลืองนะครับโอ้โหสวากินแซ่บๆแต่ก้าวดงเส้นซาหลายหลาย มาอย่างแล้วก็มาอัน มาโกเห็น มากิโพน มาเผื่อวะ มาอัน มาลิโมง มาลิโมงอันนี้ก็มีมีดับเจ๊กหมด เดินเพิ่มมี เพิ่มปลาไหลมีบ่ เพิ่มไอ้นกบ่ อ๋อมาลิโมงอยู่เนาะ มันอ้อมาอยู่บ่ฮะ โอ้เป็นตะกินนะมาลิโมง แซ่บแซ่บ มาลิโมง ภาษาไทยเอิญมากอย่างวะ ชะมวงหรือว่าส้มม่วงคนอีสานเขาเอิญ นั่นแหละ
ส่งนะคะ นี่ป้า
เออ อืม กำลังซ่อนครับน้อง หาอยู่หากินครับธรรมชาตินะครับเด้อ ซื้อกินก็ได้ครับแต่ว่ามันไม่สนุก
ปลาหอยมันไปทางไหนหมดนะ
อืม อืมคนอื่นเอาก่อน อืม เขียดทรายบ่ อืมเขียดทรายกับแซ่บนะ
แซ่บทันแล้ว
เขียดทรายกับแซ่บ
เฮาเห็นเฮาเอาเถอะเด้อ
เออเขียดทราย
หมดแต่เอาปลา
เออ
มันเป็นแล้วนะ
มันแป่นแล้วเนาะ มันแป่นแล้วมันคือมัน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 เกลี้ยงแล้วนะครับท่านผู้ชมแป่นก็คือเกลี้ยงนะครับผม มันแป่น นะครับ โอ้ อันอันนั้นเพิ่นยังจุ่มอยู่คนเดียวเพิ่นอยู่ซ่อนพ้น <laughs> หมู่ทั้งหลายก็มาพี่แล้ว เพิ่นไปอยู่แต่พ้น โอ้ย โทษแล้ว อืม โทษแล้ว นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือมาชม คุณน้องคุณพี่คุณป้านะครับ คุณน้องคุณพี่คุณป้า แม่นบอกกับพ้นก็ได้อยู่นะ
ตัวเลอ
อืม อืม
ซอน ซอน
กุ้งฝอยครับท่านผู้ชมครับ เป็นกุ้งฝอยครับกุ้งมายิบมายี่คือกุ้งฝอยนะครับผมมายิบมายี่ก็คือเป็นฝอยๆนะครับพี่น้อง ภาษาผมเอิ้นว่ามายิบมายี่ มายิบมายี่ มายิบมายี่
ไปทางใดเลย
อืม มันนี่มีแต่ห้าวคันอื่นเขาก็มาเอาคือเดียว คนอื่นเขาก็มาเอาคือเดียวไม่มีมีแม้แต่ห้าวมาเอา เนี่ยครับปลาปลาปลาซิวปลาสร้อยนะครับผม ปลาซิวปลาสร้อย มาเย็บมายี่
ไม่ใส่
พักเตอร์เพิ่นได้ลงอยู่บ่
ไปลงไปเบิ่งปะ
เราก็เบิ่งพักพักเตอร์บนน้ำขึ้นลายเบิ่งส่งเสอะ ตอนนี้ก็กำลังจุ่มๆกัน ซ่อนอยู่ครับผม กำลังซ่อนซ่อนซ่อนปลาซ่อนกุ้งนะครับผม ซ่อนปลาซ่อนกุ้งซ่อนหอยนะครับท่านผู้ชมครับ ในข้องก็เอาไว้ใส่หอยนะครับผมพอเก็บหอยนะครับ เก็บหอย <laughs> ไอ้ทอง ไอ้ทองไอ้ทองเรากระเตาะเราโซ่กระเตาะกระตา โอ้ยอยู่ นี่ไงนี่ก็ปลาเข็งเนาะโอ้ปลาเข็งปลาขาวเนาะเอ้ยเนาะ
ลอกก็มีหลายตัวได้มันหาน้อย
ปลาคาลอกก็มีโอ้กุ้งก็มีเนาะ โอ้ยไปจะเซฟ
มีอยู่ โอ้
อืมหลายอยู่พี่น้องปลาขาวก็มีพี่น้องเอ้ยปลาคาลอกก็มี โอ้พี่น้องพี่น้องเอออ๋อไอปลากับไอ้กุ้งโอ้สมอสองคนเลื่อนไหลปลาคอปลาคอโอ้ปลาคอสองตัว
มีมัน
มัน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  ผู้สองตัวสองมือ ผู้กำลังเอาตะโกนพี่น้อง
ของคือให้จกให้
เพิ่นเอาปลาตะโกน เพิ่นเอาปลาตะโกนพี่น้องเอ้ย
จกให้แย่
เออสั่งโจ๊กสั่งเย่มานแต่เต้ โพดแล้วโพดแล้วคอนั่นแล้ว
มือมัน
ปลานั่นปลาคอนั่นเกือบเลื่อนไหลลงน้ำ พอแล้วแหละ อืมเดี๋ยวชิแล้วชิแล้วชิแล้วโอ้ยปลาไปแล้วปลาไปแล้วโอ้ปลาคอปลาคอปลาคอพี่น้องปลาคอโอ้ยปลาคอปลาคอโอ้มันเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่อนเด้โอ้จะอ่อนเด้เนาะจะอ่อนเด้เนาะนี่ปลากระเดิดโอ้ปลากระเดิดปลากระเดิดพี่น้องปลากระเดิดปลากระเดิดพี่น้องเอ้ยโอ้กุ้งบ่นี้ปลากุ้งพี่น้องนี่โอ้โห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 โอ้ในการโอ้ยกุ้งนะครับท่านผู้ชมครับกุ้งนะครับกุ้งฝอยนะครับไปช่อนคุณนวลกุ้งตัวเล็กๆกุ้งฝอย กุ้งฝอยนะครับ ไม่ค่อยแล้วก็ค่อยเก็บ เก็บบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็เต็มข้องเอง <laughs> เต็มกระตาเองเดี๋ยวมันก็เต็มกระตาเอง นี่ครับพี่น้องนี่ครับค่อยๆเก็บนี่แล้ว เก็บสะสมไปที่น้อยจะนำก็ได้เองอืมถ้าเบิ่งเพิ่นจกหูก่อนพี่น้องมาถ้าจกหูจกดีๆเด้อเพื่อประคองเยอะปลาดุกประคอสมัยานด้านจะปลาดุกจะมันปักมืออย่ามันตอดมือหาน
ลาบเลย
ลาบเลยบ่อ๋อลาบซื่อๆลาบปลาดุกเนาะไม่ได้เค็ดเนาะ
มันอยู่ในตอ
ลาบลาบเลยไม่มีได้เค็ดลาบเลยลาบปลาดุก ลองหมุนนู้นลองมีมีไหมเอ่ยไม่มีเหรอไม่เข้าโกนเนาะมาอีกล็อกหนึ่งครับท่านผู้ชมล็อกนี้น้ำยังไม่ขุ่นเท่าไหร่เนาะยังไม่ขุ่นเท่าไหร่ล็อกนี้ตอนนี้น้ำยังไม่ขุ่นเท่าไหร่ยังไม่ขุ่นเอาเท่าไหร่ครับล็อกนี้ครับบางทีพี่กระโดดขึ้นมาเท่งพี่โอ้ไปซื้อแล้วเริ่มมาให้ไปเลยไม่เออทองมันซ่อนในบ้านแถวนี้เนาะ
เอาไปมาไหน
บอกเขาอยู่หน้าจี
เออเขาโอน
แล้วก็ลบคืนอืมอ๋อลงไปหากระดงของเบรอตามสปคอเราไปแล้วเนาะอืมนั่นเผื่อได้ดิผัดหอยอืมป้าน้ำก็เย็นจนว่าจิจอย <laughs> โอ้กระด้ากระด้าว่าน้ำเย็นโอ้ย
ใช่
จอเย็นจะจอยโอ้ยพอเย็นจะจอย
คือหัวใจใช่ไหม
อืม
เขามาเมื่อนั้น
มาเหมือนนั้นผัดได้ยุ่เขาอืมมาเหมือนนั้นผัดได้เขาว่ามาเหมือนนั้นนั่นแหละมาเหมือนนั้นเย็นจะจอยครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็คุณพี่คุณน้องคุณป้าคุณอาก็ ส้อนกุ้งส้อนหอยก็พอแกงแล้วนะครับผมเพราะว่าเห็นปลาคงปลาขาว ปลาหมอปลากระดี นะครับผมปลาช่อนปลา ครับ เยอะแยะเลยนะครับก็พอแกงกันพอพอ พอแกงกันแล้วครับเราซื้อก็ได้ครับผมซื้อที่ตลาดตลาดก็ได้แต่ว่า ถ้าซื้อที่ตลาดมันก็เปลืองเงินดีกว่ามันเปลืองเงินเราก็ต้องไปหาอยู่หากินดีกว่าได้อาหารแบบธรรมชาติจับเองมั่นใจว่า ได้ได้มั่นใจว่าเรามาหากินเองนะครับผม มันก็ เป็นการหากินแบบธรรมชาติได้ของสดนะครับถ้าไปที่ตลาดมันก็ผ่านการ อาจจะเน่าอาจจะอะไรขึ้นมาบ้างแต่ที่เราเราได้ตรงนี้ก็คือของสดๆนะครับเราก็นำไปประกอบอาหารนะครับผม ก็เป็นการหาอยู่หากินของชาวบ้านนะครับ ของชาวบ้านนะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องมหาภาเลาะด้วยนะครับสำหรับ คลิปว่าด้วยการมาหาอยู่หากินครั้งนี้ก็ขออนุญาตลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ